DSI งัดไม้เด็ด ปล่อยเพลงอย่าโอน สู้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ อี๊ดและลำไย นำทีมคนดังร่วมเพียบ เมื่อวันที่ 22 มีนาคม ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล นายธนากร โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี และคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยเหล่าศิลปินดารา เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อประชาสัมพันธ์ และสร้างความรู้ความเข้าใจ การป้องกันภัยคุกคามจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับประชาชน โดยการจัดทำชุดความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเพลงอย่าโอน เป็นสื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ซึ่งเป็นเนื้อเพลงที่จดจำง่าย ติดหู ไว้ใช้เตือนสติ เตือนใจ และสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพ